สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องสเต็ปปะทะโต๊ะเหมือนเดิมนะครับวันนี้คลิปเน้นๆ9ทีมครับแหมจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้สมกับเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับที่ 1 กันยายนนะครับเริ่มต้นเดือนใหม่นะครับเรียกได้ว่าปลายปีกันละนะครับซึ่งก็วันนี้มีหลากหลายนะครับทั้งฟุตบอลพรีเมียร์ลีกบุนเดสลีกาเยอรมันเกาโชเซลาอิตาลีลาลิกาสเปนรวมถึงลีกเอิงฝรั่งเศสจัดให้หมดนะครับเพราะนั้นใครชอบทีเด็ดของช่องเราช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับรวมถึงใครมีเพื่อนสายลุ้นสายเชียร์สายลุยก็บอกต่อได้นะครับส่วนแน่นอนนะครับใครอยากเข้ากลุ่มรับทีเด็ด VIP นะครับก็สามารถคลิกลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับตรงคอมเมนต์เนี่ยเราปักหมุดไว้นะครับกดลิงก์เข้าไปเนี่ยก็มีแอดมินดูแลแล้วก็มันเป็น LINE แอดนะครับมีทีเด็ดแจกตลอดทั้งวันรวมถึง มีของแจกเพียบด้วยนะครับช่วงเริ่มต้นฤดูกาลแบบนี้ก็มีเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมเป็นฤดูกาลนี้ด้วยนะครับเอาไว้ใส่เชียร์กันอย่าลืมเข้าไปร่วมสนุกนะครับก็เรียกได้ว่าขาลุ้นขาเชียร์สายลุยเนี่ยหาเพื่อนร่วมทางก็สามารถกดเข้ากลุ่มไปร่วมลุยกันได้เลยนะครับส่วนวันนี้ครับแน่นอนนะครับมีเหมือนเดิม9คู่นะครับก็ไปเริ่มคู่แรกนะครับไม่อยากเสียเวลานะครับคลิปยาวด้วยวันนี้นะฮะก็ไปดูเกมระหว่างแมนยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลก่อนนะครับศึกแดงเดือด แน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมใหญ่นะครับแล้วก็เตะเวลา 4 ทุ่มบ้านเราถือว่าเวลาดีมากๆกับการดูไปเชียร์ไปนะครับสายเชียร์สดจัดได้เลยนะครับคู่นี้เนี่ยซึ่งต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ลิเวอร์พูลทีมเยือนเนี่ยผลงานออกสตาร์ทในพรีเมียร์ลีกดูดีนะครับโดยเฉพาะในยุคอาร์เนอร์สล็อตนะครับซึ่งถ้าดูตามตารางคะแนนเนี่ยเจ้าบ้านแมนยูนี่อยู่อันดับที่12นะครับเรียกได้ว่า2นัดเนี่ยมี3แต้มเท่านั้นยิงได้2เสีย2นะครับเกมแรกเนี่ยสามารถชนะฟูลแลมได้ 1-0 เกม2มาแพ้ไบรตัน 1-2 นะครับซึ่งสวนทางกับลิเวอร์พูลนะครับที่อยู่อันดับ4เนี่ย2นัดมี6แต้มเต็มชนะรวด2เกมยิงได้4ประตูเสีย0นะครับเพราะนั้นฟอร์มในภาพรวมเนี่ยลิเวอร์พูลดีกว่าส่วนถ้ามาดูฟอร์ม5เกมหลังสุดรวมอุ่นเครื่องเนี่ยแมนยูถือว่าเรียกได้ว่าไม่ค่อยดีนะชนะแค่2แล้วก็แพ้ถึง3อุ่นก่อนหน้านั้นมีแพ้ทางด้านทีมอย่างลิเวอร์พูล 0-3 นี่แหละที่อเมริกาแล้วก็เล่นคอมมูนิตี้ชิลด์ก็แพ้แมนซิตี้ในช่วงยิงจุดโทษนะครับส่วนลิเวอร์พูลเนี่ย5เกมหลังสุดไร้เทียมทานครับชนะ4เสมอ1แน่นอนในพรีเมียร์ลีกชนะมา2เกมแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีอุ่นกับลาสปาลมาเสมอ 0-0 รวมถึงอุ่นกับเซบีย่าก็ชนะ 4-1 เพราะลิเวอร์พูลเนี่ยดูความแน่นอนในเกมเนี่ยค่อนข้างเสถียรกว่านะครับโดยถ้าว่ากันในเรื่อง head to head นะครับ คู่นี้เนี่ย5ครั้งหลังเป็นทางด้านลิเวอร์พูลชนะ2แล้วก็เสมอกัน3นะครับจะมีรอยด่างพร้อยก็เพียงแค่นัดใน FA Cup นะครับที่เสมอกันในเวลาแล้วก็แมนยูมาเบียดลิเวอร์พูล 4-3 ช่วงต่อเวลานะครับแต่ว่าถ้าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยลิเวอร์พูลก็ถือว่าไม่ชนะแมนยูเลยนะครับเสมอกัน 2-2 ที่โอลด์แทฟฟอร์ดแล้วก็เล่นที่แอนฟิลด์ก็เสมอ 0-0 นะครับแต่ยังไงกันในภาพรวมเนี่ยฟอร์มของลิเวอร์พูลดูดีกว่านะฮะซึ่งความพร้อมเกมนี้นะครับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีลานุสฮอยลุนที่เจ็บไม่มีวิกตอร์เลนเดอร์เลฟไม่มีไทเลลมาลาเซียเมสันเมาส์ก็เจ็บซึ่งถ้าเมสันเมาส์เจ็บนี่ผมว่าแฟนผีค่อนข้างเฮนะส่วนลุคชอยังไม่พร้อมแล้วก็เลนี่โยโรแบ็กกองหลังตัวใหม่ก็ยังเจ็บนะครับส่วนลิเวอร์พูลเนี่ย ต้องเช็คฟิตตัวใหม่อย่างเฟเดริโกเคียซ่านะครับกับเคอร์ติสโจนซึ่งยังอาจจะไม่มีส่วนร่วมนะครับดังนั้นผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามครับประกอบไปด้วยทางฝั่งแมนยูไนเต็ดนะครับ ตัวรุกเนี่ยยังเป็นบรูโน่ แฟร์นันเดสอาจถูกขยับไปยืนเป็น false nine นะครับกองกลางมีเมสันเมาส์มีทางด้านอามัดดิยาโลแล้วก็มีมาคัสแรดฟอร์ดมิดฟิลด์เนี่ยมีคาเซมิโร่นะครับมีคอบบี้เมนูนะครับกองหลังมีแม็กควายมีลิซันโดมาติเนสมีเดโกดาโลแล้วก็มีมัสตราอุยประตูยังเป็นโอนาน่าส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับ ผู้รักษาประตูเนี่ยประกอบไปด้วยทางด้านอาริซงเบเกอร์นะครับตัวรุกมีโดโกโชตาลุยดีอาร์สโดมินิกโซบอสไซแล้วก็โมฮัมเหม็ดซาร่ากองกลางมีกาเวนแบชกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับแนวรับยังเป็นท่านฟันไดโคนาเต้เทนอาโนแล้วก็โรเบอร์สันนะครับเพราะนั้นก็จัดเต็มลงแล้วกันทั้งคู่อยู่แล้วในศึกแห่งศักดิ์ศรีแบบนี้นะครับซึ่งเงื่อนไขก็อย่างที่บอกลิเวอร์พูลเหนือกว่าด้วยฟอร์มเนี่ยก็เลยเหนือกว่าครึ่งเสาไฟฟ้าครึ่งช่วงตัวนะครับเพราะนั้นวันนี้เนี่ยใครเชียร์ลิเวอร์พูลต้องชนะแต่ผมเชื่อว่ายากนะครับใจเนี่ยรู้ดีว่าลิเวอร์พูลฟอร์มเหนือกว่านะครับแต่แมนยูเล่นในบ้านคงสู้ตายนะครับเน้นตั้งรับแล้วก็รอสวนกลับยิ่งถ้าสวนกลับคมๆเนี่ยยิ่งอาจจะทำให้ลิเวอร์พูลเหนื่อยคือคู่นี้เนี่ย ถ้าบ้านลิเวอร์พูลเนี่ยผมไม่เชียร์ลิเวอร์พูลเลยแต่วันนี้เนี่ยเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดผมว่าแมนยูคงไม่แพ้นะครับให้ถือ2มุมครับอาจจะเสียวๆหน่อยแต่ก็เชื่อว่าน่าจะยื้อได้ฟันธงจบ 1-1 และยิงกันน้อยด้วยเพราะอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยไม่ใช่บอลเกมบุกเหมือนในยุคเจอร์เกนคล็อปแล้วก็ทางด้านเอริกเทนฮากก็คงไม่ผลีผลามดังนั้นยิงกันน้อยเป็น option ที่น่าเชียร์นะครับเชื่อว่ายิงกันไม่ถึง3ลูกแล้วก็ถ้าตามแฮนดิแคปให้เชียร์ไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเป็นเน้นๆคู่แรกในศึกแดงเดือดวันนี้นะครับส่วนคู่2นะครับยังอยู่ที่พรีเมียร์ลีกนะครับไปดูเกมระหว่างเชลซีเจอกับคริสตัลพาเลซนะครับคู่นี้เนี่ยเตะเวลาทุ่มครึ่งนะครับเตะก่อนคู่เมื่อกี้นิดนึงซึ่งก็ต้องบอกว่าดูกันสนุกแน่นอนเพราะว่าเชลซีตอนนี้กำลังติดเครื่องนะครับ โดยเฉพาะถ้าดูตามตารางคะแนนเนี่ยเชลซีตอนนี้เริ่มมาแล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยเจ้าบ้านอยู่อันดับที่8นะครับ2นัดมี3แต้มเกมแรกอะแพ้ซิตี้ซึ่งก็ไม่แปลกนะครับแต่ว่าวิธีการมันเล่นไม่สวยเท่านั้นเองเกม2เนี่ยเปิดเกมรุกแล้วก็ขยี้วูฟมา 6-2 เพราะฉะนั้นตอนนี้เชลซีกำลังได้ความมั่นใจกลับมานะครับส่วนพาเลซเนี่ยปีนี้เป็นปีที่ย่ำแย่นะครับขายนักเตะออกไปเยอะแล้วซื้อเข้ามาเนี่ยผมว่าอย่าง NKT อะไรพวกนี้เขาดูไม่ค่อยเข้าตาดังนั้นพาเลซยังอยู่ที่17แล้วก็แพ้รวดมา2เกมจาก2นัดแพ้ทั้งเบรนท์ฟอร์ด 1-2 แล้วก็มีแพ้ทั้งเวสต์แฮมคาบ้าน 0-2 นะครับเพราะนั้นพาเลซเนี่ยชั่วโมงนี้สวนได้เลยนะครับซึ่งยิ่งถ้ามาดูฟอร์ม5เกมหลังสุดอะเชลซีถือว่าอุ่นเครื่องก็อาจจะไม่ดีมากแต่ก็ไม่แย่นะเพราะว่าชนะ2เสมอ1แพ้2นัดที่แล้วเนี่ยมีเบรกแตกไปแพ้เซอร์เวต 1-2 ในฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์แต่ก็เชลซีจัดตัวแบบไม่เอาก็ยังเข้ารอบนะครับส่วนก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่องก็มีเสมออินเตอร์ 1-1 แล้วก็มีแพ้แมนซิตี้ 0-2 อย่างที่บอกเพราะนั้นในภาพรวมเนี่ยผมว่าเชลซีชั่วโมงนี้ถ้าเจอทีมใหญ่อะเหนื่อยแต่วันนี้เจอพาเลซถือว่าน่าจะทำได้นะครับส่วนพาเลซเนี่ยก็ฟอร์มไม่ดีเหมือนกันถ้านับอุ่นเครื่องเนี่ย ชนะแค่2เกมเสมอ1แล้วก็แพ้2นะครับซึ่งในพรีเมียร์ลีกเนี่ยแพ้หมดโดยเฉพาะถ้าดู head to head คู่นี้เจอกันเนี่ยก็มักจะเป็นเชลซีนะครับที่ทำได้ดีเพราะว่า5ครั้งหลังเนี่ยเจอกันเชลซีเก็บเรียบนะครับ5ครั้งชนะรวดชนะ 3-1 2-1 1-0 2-1 คือภาพรวมมันชนะหมดอยู่ที่ว่าจะขาดไม่ขาดเท่านั้นนะครับนี่คือสิ่งที่ head to head บอกยิ่งถ้ามาดูความพร้อมเกมนี้เนี่ยเชลซีนักเตะตอนนี้เยอะมากนะครับจะจัดใครลงก็เรียกว่าศักยภาพดีไปหมดโรเมโอลาเวียเนี่ยยังเจ็บซึ่งก็ไม่กระทบส่วนพาเลซไม่มีมาทุสฟันซ่ากับทางด้านลีอัดแนวรับดาวรุ่งเพราะนั้นก็เรียกได้ว่าตัวค่อนข้างสมบูรณ์เหมือนกันซึ่งผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามวันนี้นะครับเชลซีประกอบไปด้วย ตัวรุกนะครับอย่าง นิโคลัสแจ็กสันนะครับโคพาเมอร์มิคาโอมูดิกแล้วก็โนนี่มาดูเอเก้ที่กำลังฟอร์มดีจนติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ไปละแล้วก็กองกลางมีมาเซสไกเซโดมีเอนโซไฟนันเดสนะครับแนวรับมีโฟฟาน่ามีเลวานโควิลเมโลกุสโตมาร์โคคูเรยาประตูเป็นโรเบิร์ตซานเชสนะครับส่วนทางฝั่งซานโชเนี่ยก็เชื่อว่าอาจจะยังมีชื่อเป็นสำรองไปก่อนนะครับโดยด้านพาเลซเนี่ยก็คงต้องใช้ชุดเดิมๆนะครับตัวรุกเนี่ยยังเป็นทางด้านมาเตต้ามีเอเบเลชีเอเซ่เอสซอนเออร์ดูอากองกลางมีวาตันมีเจฟเฟอร์สันเลอร์มานะครับแนวรับมีมาร์เกฮีแล้วก็มีคิดริชาร์ดพวกนี้ดูแลเกตนักเตะเป็นรองเชลซีนะครับซึ่งคู่นี้เนี่ยจากเงื่อนไขนะครับ เป็นทางด้านเชลซีเหนือกว่า1ช่วงตัว1เสาไฟฟ้าผมมองแล้วเชลซีชนะแน่ครับรุ่นเม็ด2และคู่นี้เนี่ยเน้นได้เลยผมมองว่าเชลซีเกมรุกกำลังดีถึงแม้หลังบ้านจะรั่วก็ตามนะครับคู่นี้เป็นทีเด็ดเน้นๆได้ให้เชียร์ไปที่เชลซีครับชนะแน่นอนและชนะขาดด้วยฟันธงเชลซีชนะ 3-1 และสกอร์สูงเพราะว่าเกมรับแบบไม่ดีนะครับฟันธงเชลซีชนะแน่นอนแล้วก็ยิงกันเยอะนะครับนี่คือคู่ที่2ส่วนคู่ที่3นะครับยังอยู่ที่พรีเมียร์ลีกนะครับไปที่คู่ระหว่างนิวคาสเซิลเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์นะคู่นี้เตะเวลาทุ่มครึ่งซึ่งแน่นอนชื่อชั้นทีมน่าดูด้วยกันทั้งคู่สเปอร์อาจจะดูเหลื่อมกว่านิดๆแต่ว่าฟอร์มนอกบ้านยังไม่ค่อยน่าไว้ใจนะครับนิวคาสเซิลตัวเจ็บเยอะแต่ในบ้านก็ยังพอที่จะเชื่อขนมกินได้นะครับโดยดูตามตารางคะแนนเนี่ยเกมนี้ ทางด้าน นิวคาสเซิลเจ้าบ้านอยู่ที่6นะครับ2นัดมี4แต้มชนะ1เสมอ1มานะครับส่วนทางด้านสเปอร์อยู่อันดับ5 2นัดมี4แต้มเหมือนกันชนะ1เสมอ1นะครับเพราะนั้นฟอร์มช่วงหลังสูสีกันแต่ถ้ามาดู5นัดหลังสุดเนี่ยเรียกว่านิวคาสเซิลเนี่ยใช้ได้นะครับชนะ4มีเสมอเกมเดียวด้วยการชนะทางด้านคอร์ตันมา 1-0 เกมแรกเกม2เสมอกับบอร์นมัธ 1-1 เกมล่าสุดก็เล่นกับฟอเรสต์ในฟุตบอลคาราบาวคัพก็ชนะจุดโทษนะครับเพราะนั้นนิวคาสเซิลสภาพทีมค่อนข้างพิการแต่ว่าประคองสถานการณ์ได้ดีนะครับส่วนสเปอร์เนี่ยนัดที่แล้วก็ชนะเอเวอร์ตันมา 4-0 แต่ผมมองว่าเอเวอร์ตันเนี่ยหมูนะครับส่วนเกมเจอเลสเตอร์เนี่ยน่าเขกกะโหลกเพราะว่าเกมมันเหนือกว่าแต่ยิงลูก2ไม่ได้ก็เลยโดนตีเสมอเนี่ยน่าโดนตำหนิส่วนก่อนหน้านั้นมีเล่นอุ่นเครื่องกับบาเยิร์นก็แพ้ 2-3 ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับแต่ว่าเรียกได้ว่าผมมองคู่นี้สูสีเพราะว่าเป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับโดยถ้ามาดูเรื่องของ head to head เนี่ยคู่นี้เจอกันซีซั่นที่แล้วก็อย่างที่บอกนะครับบ้านนิวคาสเซิลนิวคาสเซิลชนะ 4-0 บ้านสเปอร์สเปอร์ชนะ 4-1 เพราะนั้นเรียกได้ว่าใครเล่นในบ้านได้เปรียบเยอะนะครับส่วนความพร้อมเกมนี้เนี่ย นิวคาสเซิลเนี่ยไม่มีทางด้านสเวนบอตแมนนะครับแนวรับตัวเก่งไม่มีมาตินดูบราฟกาไม่มีจามาลลาเซลฟาเบียนแชร์ติดโทษแบนแล้วก็ทางด้าน คาลัมวิลสันเนี่ยก็ยังเจ็บเพราะนั้นปัญหาหลักของนิวคาสเซิลคือไม่ใช่ฟอร์มแต่คือเป็นเรื่องของนักเตะที่มันเจ็บแล้วก็ไม่หายสักทีนะครับส่วนใหญ่เจ็บยาวส่วนทางสเปอร์เนี่ยไม่มีริชาร์ลิสันกับโดมินิกโซลันกี้แม่งซื้อมาเล่นเกมเดียวก็เจ็บนะครับแต่ก็เชื่อว่าอาจจะไม่กระทบอะไรมากดังนั้นผู้เล่นที่คาดว่าจะลงนะครับ ทางฝั่งนิวคาสเซิลเนี่ยรุกประกอบไปด้วย อีซักนะครับจาคอบเมอร์ฟี่แอนโทนีกอร์ดอนกองกลางมีบูโน่กีมาไลส์นะครับชอนลองสตาฟแล้วก็โจลิงตันนะครับแนวรับเนี่ยใช้เอมิลคราฟกับแดนเบิร์นยืนเซนเตอร์เพราะว่าเรียกได้ว่าตัวเจ็บไปเยอะนะครับตำแหน่งกองกลางตัวกลางส่วนทางด้านสเปอร์ครับก็ชุดเดิมๆนะครับซอนเฮงมินเป็นหลักรวมถึงด้านขวาเนี่ยเป็นทางด้านแบนนันจอห์นสันกองกลางมีปาร์ปซามีเบรนโก้ลูดิโก้เบนทันคูนี่ก็ไม่ได้เล่นนะน่าจะต้องพักก่อนแล้วก็มีเจมส์แมดิสันกองหลังมีมิกกี้ฟานเดนเฟนกับคริสเตียนโรเมโรนะครับเพราะนั้นคู่นี้เนี่ยเงื่อนไขเปิดมา เสมอสเปอร์นะครับอาจจะหลายคนมองว่าสเปอร์นักเตะดีกว่าแล้วก็เรียกได้ว่าสภาพทีมค่อนข้างพร้อมแต่ผมขอสวนกระแสเลยครับผมมองว่านิวคาสเซิลเนี่ยเป็นบอลผีบ้านะตัวเนี่ยเจ็บเยอะเข้าใจแต่ว่าในบ้านเนี่ยเล่นในเซนต์เจมส์พาร์คมีแรงฮึดแน่นอนแล้วก็สถิติ head to head ก็บอกไว้ว่าใครเล่นในบ้านเนี่ยได้เปรียบเยอะผมมองว่านิวคาสเซิลวันนี้ถึงแม้จะพิการแต่ปิดประตูแพ้ครับถือเจ้าบ้านไว้ไม่มีปัญหาอยู่ที่ว่าจะชนะหรือแพ้ฟันธงให้ถ้าเลือกผู้ชนะเนี่ยเชียร์นิวคาสเซิลดีกว่านะครับน่าจะอาศัยความได้เปรียบในบ้านแล้วก็กดสเปอร์ที่นอกบ้านไม่ค่อยดีไปได้เพราะสเปอร์เนี่ยถ้าในบ้านก็น่าเชียร์แต่นอกบ้านผมมองว่ายังมีจุดอ่อนเรื่องเกมรับนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ย ง่ายสุดคือยิงกันเยอะเพราะว่าเปิดเกมแรกกันแน่นอนแล้วก็ถ้าให้เลือกเชียร์เนี่ยเชียร์นิวคาสเซิลครับฟันธงนิวคาสเซิลชนะ 3-2 นะครับ ส่วนคู่4นะครับเปลี่ยนบรรยากาศไปดูที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันกันบ้างนะครับเกมระหว่างทางด้านบาเยิร์นมิวนิกเจอกับไฟบวกคู่นี้เนี่ยเตะเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับแน่นอนบาเยิร์นได้เปรียบเยอะเพราะว่าเล่นในบ้านด้วยแล้วก็ถ้าดูฟอร์มตามตารางคะแนนเนี่ยก็ปัจจุบันบาเยิร์นอยู่อันดับที่5นะครับ1นัดมี3แต้มแต่ว่ายิงน้อยไปหน่อยเกมที่แล้วชนะแค่ 3-2 ก็เลยบวก1ก็เลยอยู่ที่5นะครับส่วนไฟบวกเนี่ยอยู่อันดับ2เพราะว่า1นัดมี3แต้มเหมือนกันและเกมแรกชนะทีมอย่างสตุ๊ตการ์ทมา 3-1 นะครับเพราะนั้นผมมองว่าไฟบวกเนี่ยปัจจุบันเมื่อก่อนเนี่ยถูกมองว่านอกบ้านไม่ค่อยดีแต่ในบ้านเนี่ยเชียร์ได้แต่ปัจจุบันเนี่ยผมมองว่าในบ้านนอกบ้านพอๆกันนะครับประกอบกับบาเยิร์นเนี่ยผมมองว่าทีมยังไม่ลงตัวนะครับซึ่งถ้ามาดูฟอร์ม5เกมหลังสุดเนี่ยทางด้านบาเยิร์นนี่ชนะรวดนะครับ ชนะอย่างบวกมา 3-2 แต่มีช่วงที่ตามหลังด้วยนะครับแต่แซงกลับมาชนะก่อนหน้านั้นมีเล่นกับกราสฮอปเปอร์ชนะ 4-0 มีเจออูมชนะ 4-0 ก็ฟอร์มบาเยิร์นน่ะใช้ได้แต่รูปแบบในเกมเนี่ยยังดูติดขัดนะครับส่วนไฟบวกนี่ก็ดีไม่แพ้กันหลังสุดชนะถึง3แล้วก็เสมอ2ไม่แพ้นะครับซึ่งปัญหาเดียวของทั้งคู่นี้เนี่ย คือสภาพทีมคือตัวเจ็บเยอะนะครับซึ่งถ้ามาดู head to head คู่นี้เจอกันช่วงหลังเนี่ย5ครั้งหลังเป็นบาเยิร์นชนะ3ไฟบวกชนะ1แล้วก็เสมอกัน1เพราะนั้นสถิติตรงนี้เนี่ยบอกว่าไฟบวกก็ไม่ได้จะหมูให้บาเยิร์นเชือดง่ายๆนะครับอย่างซีซั่นที่แล้วเนี่ยบ้านไฟบวกก็เสมอบาเยิร์น 2-2 ส่วนบ้านบาเยิร์นก็ชนะ 3-0 นะครับ ส่วนความพร้อมเนี่ยก็อย่างที่บอกบาเยิร์นเนี่ยไม่มีทางด้านฮิโรกิอิโตะนะครับไม่มีเปเรตประตูมือ 2 ไม่มีนีรอยซาเน่ไม่มีโจซิฟซานิซิชเพราะนั้นตัวหลักๆเนี่ยหายไป 4-5 คนนะครับส่วนไฟบวกเนี่ยไม่มีทางด้านดิกชี่นะครับไม่มีทางด้านฟลอเรียนเมเคิลกอกาลิชนะครับไม่มีทางด้านฟิลิปไม่มีทางด้านชมิดที่ติดโทษแบนแล้วก็ชิดิเลียเนี่ยก็ยังเจ็บมาทูสกินเทอร์นี่ก็ต้องเช็คความฟิตเพราะนั้นปัญหาในตัวเจ็บเยอะด้วยกันทั้งคู่นะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยผู้เล่นที่จะลงนะครับฝั่งบาเยิร์นเนี่ยประกอบไปด้วยตัวรุกหน้าเดิมนะครับแฮร์รี่เคนจามามูเซล่าแซชนาบรีรวมถึงไมเคิลโอลิเซ่นะครับกองกลางมีคิมมิชกับพาฟโลวิชนะครับส่วนทางด้านไฟบวกนะครับ ประกอบไปด้วย ตัวอย่างทางด้านอดามูนะครับกองกลางมีกรีโฟมีทางด้านลิสึโดอันมีเอเกสไตแล้วก็มีทางด้านออสเตอร์ฮาร์กนะครับก็ตัวผู้เล่นเนี่ยไฟบวกสู้ไม่ได้แต่ปัญหาคือวันนี้เงื่อนไขคือบาเยิร์นเหนือกว่า2ช่วงตัวยิง2ลูกยังเชียร์ฟรีต้องยิงเม็ด3ยิงเม็ด4ผมว่าเหนื่อยครับจริงๆแล้วเนี่ยคู่นี้ใครผ่านได้ก็ผ่านเพราะผมจริงๆอะมองว่าบาเยิร์นน่าจะเบียดได้สัก 3-1 แล้วมันก็จะเชียร์ฟรีหรือไม่ก็น่าจะสัก 2-0 อะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าให้เลือกเชียร์จริงๆอ่ะขอสวนไฟบวกครับเพราะว่าเชื่อว่าบาเยิร์นเต็มที่ก็2ประตูดีไม่ดีอาจจะเฉือนแค่ลูกเดียวด้วยนะครับสกอร์สูงกว่าน่าเชียร์เพราะว่าน่าจะเปิดเกมใส่กันและถ้าให้เลือกเชียร์ขอเชียร์ไปที่ฝ่ายบวกนะครับส่วนคู่ที่5นะครับโยกย้ายไปดูที่ฟุตบอล กัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับเกมระหว่างฟิออเรนติน่าเจอกับมอนซ่านะคู่นี้เตะ 5 ทุ่มครึ่งแน่นอนนะครับชื่อชั้นเนี่ยทางฟิออดูดีกว่านะครับแต่ว่าเรียกได้ว่าฟอร์มช่วงหลังไม่ดีนะครับอย่างไปเล่นในฟุตบอลยุโรปเนี่ยก็ต้องกว่าจะเข้ารอบมาต้องยื้อถึงจุดโทษนะครับด้วยการเจอทีมจากฮังการีอย่างปูสกัสอะคาเดมี่นะครับก็ยังถือว่าไม่ชนะในเวลาส่วนมอนซ่าเนี่ยผมมองว่าเป็นทีมที่เล่นด้วยระบบแล้วก็ค่อนข้างเหนียวนะครับดังนั้นคู่นี้เนี่ยค่อนข้างสูสีแน่นอนโดยเฉพาะ จะมาให้ฟิออยิงเยอะๆเนี่ยคู่นี้ไม่ง่ายนะครับคือถ้าดูตามตารางคะแนนเนี่ยฟิออนี่อยู่อันดับที่12นะครับ2นัดมี2แต้มเสมอมา2เกมเลยไม่ชนะนะครับส่วนมอนซ่าอยู่อันดับ16 2นัดมีแต้มเดียวเสมอ1แพ้1นะครับซึ่งถ้ามาดูฟอร์มหลังเนี่ยฟิออเนี่ยเสมอกับปาม่า 1-1 ตรงนี้น่าผิดหวังนะครับเพราะปาม่าเป็นน้องใหม่ก่อนหน้านั้นมีเล่นกับเวเนเซียก็เสมอ 0-0 เพราะนั้นปัญหาของฟิออตอนนี้บอกเลยว่าเกมรุกค่อนข้างทู่นะครับส่วนทางฝั่งมอนซ่าเนี่ยเกมแรกเสมอเอมโปลี 0-0 ถือว่าไม่เสียหายเกม2แพ้เจนัว 0-1 ตรงนี้น่าโดนด่านะครับเพราะว่าแพ้คาบ้านดังนั้นฟอร์มไม่ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ถ้ามาดู head to head เนี่ยคู่นี้เจอกันซีซั่นที่แล้ว เป็นทางด้านฟิออเล่นในบ้านชนะ 2-1 ไปเยือนก็บุกชนะ 1-0 เพราะนั้นค่อนข้างสูสีนะครับฟิออชนะจริงแต่ว่าก็ชนะไม่ขาดแต่ปีที่แล้วเนี่ยเกมรุกดีกว่าปีนี้เพราะนั้นปีนี้เนี่ยผมมองว่าเหนื่อยนะครับโดยความพร้อมทั้ง2ทีมครับเกมนี้เนี่ยฟิออไม่มีกุดมุนสั้นคนเดียวนะครับส่วนที่เหลืออยู่ครบส่วนมอนซ่าไม่มีอเลซิโอคานโยประตูมือ1แล้วก็ไม่มีทางด้านสเตฟานโนเซนซี่นะครับเพราะนั้นตัวที่คาดว่าจะลงนะครับ ฟิออเนี่ยล้ากว่าแน่นอนเพราะไปเล่นฟุตบอลยุโรปมาช่วงกลางสัปดาห์ ตัวรุกประกอบไปด้วยมอยส์คีนนะครับมีคัวเม่แล้วก็มีอันโตนินบาลักกองกลางมีโซฟิยานอาร์มาบัตกลับมาจากแมนยูแล้วก็มีรีชาซันนะครับจับคู่กันตรงกลางส่วนทางฝั่งมอนซ่านะครับประกอบไปด้วย ทางด้านตัวรุกนะครับเป็นอันเดียเปตันยาดานิเอเล่มาลดินีนะครับกองกลางมีแมตเตโอเปสซิน่ากับบอนโดเพราะนั้นก็ตัวเดิมๆนะครับแล้วก็เรียกได้ว่านักเตะมอนซ่าก็ถือว่าเกรดดูดีนะครับเพราะนั้นคู่นี้เนี่ยเงื่อนไขคือฟิออเหนือกว่า 0.75 ผมมองว่ายากครับ เกมรุกกำลังฝืดแล้วก็มอนซ่าปกติเป็นทีมที่โคตรเหนียวอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเกมรับเนี่ยผมมองว่ามีโอกาสจบ 0-0 หรือ 1-1 ได้เลยใครชอบบอลสกอร์ต่ำยิงน้อยๆอืดๆเนี่ยคู่นี้เชียร์ได้นะครับฟันธงว่าต่ำแน่นอนแล้วก็ถ้าให้เลือกเชียร์เนี่ยขอเชียร์มอนซ่าเชื่อว่าโอกาสจบ 1-1 หรือเสมอเนี่ยเยอะมากๆให้สวนฟิออแล้วก็เชียร์มอนซ่านะครับส่วนคู่ที่6นะครับไปดูที่ เกมเซเรียอีกคู่หนึ่งครับยูเวนตุสนะครับเจอกับโรม่าคู่นี้บิ๊กแมตช์แล้วก็เตะเวลา 1:45 ก็ต้องบอกว่าภาพรวมเนี่ยยูเว่ดีขึ้นเยอะครับภายใต้ยุคเทียโกมอต้านะครับแล้วก็โรม่าเนี่ยกำลังทรงๆเพราะว่าฟอร์มออกสตาร์ทก็ไม่ดีนะครับซึ่งถ้าดูตามตารางคะแนนเนี่ยเป็นทางด้านยูเว่เนี่ยอยู่ที่3นะครับ2นัดมี6แต้มเต็มและชนะเยอะด้วยชนะโคโม่ 3-0 มีชนะเวโรน่า 3-0 ไอยูเว่ยุคที่เฉือน 1-0 2-1 เนี่ยไม่มีแล้วนะครับยุคนี้ยิงกระจุยส่วนโรม่าเนี่ยอยู่อันดับ15นะครับ2นัดเนี่ยมีแต้มเดียวเสมอ1แล้วก็แพ้1นะครับเพราะนั้นโรม่าเนี่ยช่วงนี้ไม่น่าเชียร์นะครับโดยถ้ามาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดเนี่ยถือว่ายูเว่แกร่งเลยนะครับชนะ3นัดเสมอ1แพ้1ก่อนหน้านั้นก็มีชนะโคโม่แล้วก็มีอุ่นเครื่องแล้วก็ชนะยูเว่U23มาได้นะครับส่วนทางด้านโรม่าเนี่ย5นัดหลังสุดชนะเกมเดียวเสมอ3แพ้1อาจจะแพ้ยากแต่ก็ชนะลำบากนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมีแพ้คาบ้านกับเอมโปลี 1-2 ตรงนี้เนี่ยถือว่ารับไม่ได้นะครับเล่นในบ้านแล้วก็แพ้ทีมเล็กอย่างเอมโปลีเพราะนั้นเรียกได้ว่าฟอร์มหลังในยูเว่ขี่มิดซึ่งได้ยิ่งมาดู head to head นะครับคู่นี้เนี่ย ทางด้าน ยูเว่เนี่ยเจอโรม่ามา5ครั้งหลังชนะ2โรม่าชนะ1แล้วก็เสมอกัน2อาจจะเสมอกันเยอะแต่ถ้าเลือกผู้ชนะต้องเป็นยูเวนตุสนะครับและยิ่งยูเวนตุสยุคของมอตต้าเนี่ยแกร่งขึ้นมากเลยว่าเกมรุกนะครับดังนั้นความพร้อมทั้ง2ทีมครับยูเว่เนี่ยไม่มีฟิลิปคอสติชไม่มีอาคาดิอุสมิลิกเคฟเฟนตูรามเจ็บทิโมธีเวอาเจ็บนะครับเพราะนั้นก็อาจจะมีตัวเจ็บเยอะแต่หลักๆคือไม่ใช่ตัวจริงนะครับไม่มีปัญหาส่วนโรม่าไม่มีเอนโซเลอแฟร์นะครับกองกลางตัวใหม่คนเดียวเพราะนั้นก็สภาพทีมจัดเต็มด้วยกันทั้งคู่นะครับยูเวนตุสเนี่ยประกอบไปด้วยตัวรุกอย่างทางด้านดูซานวลาโฮวิชคีเนนยิลดิชนะครับมีแอนเดียกามิอาโซกองกลางมีฟาโจลี่กับโลคาเตลี่ก็ถือว่าค่อนข้างสภาพพร้อมส่วนทางด้านโรม่านะครับก็ชุดเดิมนะครับกองหน้าเนี่ยเป็นอาเตมดอบบิกตัวรุกมีทางด้านซูเล่กับดีบาร่านะครับกองกลางมีปาเลเดสมีดูลอเรนโซเปเยกินี่ก็มีไบอันกิสตันเต้ชื่อชั้นนักเตะโรม่าไม่ได้เป็นรองแต่วิธีการผมมองว่า กุนซืออย่างมอตต้าเนี่ยเก่งกว่าเรดอซี่เยอะนะครับแล้วก็เกมรุกหลากหลายและที่สำคัญคือปลุกเร้าลูกทีมได้เก่งรู้จากผลงานที่ปีที่แล้วเนี่ยคุมโบโลญญาและฟอร์มดีมากนะครับดังนั้นวันนี้เนี่ย จากเงื่อนไขยูเวนตุสเหนือกว่า 0.75 จัดยูเว่ได้เลยครับคู่นี้เน้นได้นะเพราะว่าโรม่าเนี่ยตอนนี้เหลือแต่ชื่อและยูเว่น่าจะเบียดชนะได้หรืออย่าง ดีขึ้นหน่อยเนี่ยก็น่าจะชนะขาดด้วยนะครับคู่นี้เนี่ยแชร์สกอร์ต่ำเพราะว่าช่วงหลังสถิติก็ชี้ให้ชัดว่ายิงกันน้อยและเชื่อว่ายูเว่น่าจะเบียดชนะได้ 1-0 ให้เชียร์ยูเว่ดีไม่ดีน่าจะชนะ 2-0 ด้วยคู่นี้เชียร์ยูเวนตุสนะครับส่วนคู่ที่7นะครับย้ายไปที่ลาลิกาสเปนนะครับเกมระหว่างเซบีย่าเจอกับจีโรนานะคู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืนตรงแน่นอนว่าเซบีย่าเนี่ยในบ้านยังพอลุ้นได้นะครับส่วนจีโรนาปีนี้เนี่ยก็เสียผู้เล่นหลักไปเยอะเพราะนั้นก็จะเป็นเกมที่สูสีนะครับคู่นี้ถ้าดูตามตารางคะแนนเนี่ยเซบีย่านี่อยู่อันดับที่ 17 นะครับ3นัดเพิ่งมี2แต้มค่อนข้างแย่นะแต่วันนี้เล่นในบ้านเนี่ยเหมือนเป็นบอลอั้นส่วนจีโรน่าเนี่ยอยู่ที่7นะครับ3นัดมี4แต้มก็เรียกได้ว่าเพิ่งมาดีจากนัดที่แล้วนะครับเพราะนั้นก็ถ้าดูภาพรวมเนี่ยฟอร์มของจีโรน่าน่าจะโอเคกว่าส่วนถ้าว่ากันด้วยเรื่องของ ฟอร์ม5นัดหลังสุดนะครับเรียกได้ว่าเซบีย่าเนี่ยก็มีนัดที่แพ้ทางด้าน ทีมอย่างบีแอล 1-2 ตรงนี้เนี่ยถือว่าน่าผิดหวังนะครับก่อนหน้านั้นก็มีเสมอกับมายอร์ก้า 0-0 แบบยิงไม่ได้เกมรุกยังฝืดส่วนจีโรน่าในนัดที่แล้วชนะโอซาซูน่ามาได้ 4-0 ถือว่าดีขึ้นเยอะแต่ก่อนหน้านั้นแพ้แอตเลติโกมาดริด 0-3 ก็ถือว่าเกมรับยังมีปัญหานะครับซึ่งถ้าดู head to head เนี่ยคู่นี้เนี่ยเจอกัน5ครั้งหลังเนี่ยจีโรน่าชนะถึง5ครั้งรวดนะครับตรงนี้โคตรเหลือเชื่อเลยว่า ไม่ว่าจะจีโรน่าแย่แค่ไหนเนี่ยแต่มักจะเล่นดีกับเซบีย่านะครับเพราะว่า5ครั้งหลังเนี่ยชนะหมดเพราะนั้นตรงจุดเนี่ยค่อนข้างแปลกแต่ถ้าว่ากันในเรื่องสภาพทีมนะครับตอนนี้เนี่ย เซบีย่าไม่มีลูคัสโอคอมโปสนะครับที่เจ็บกับซูโซ่แล้วก็ตัวหลักอีกคนหนึ่งอย่างซาอูยีเกสติดโทษแบนวันที่แล้วโดนไล่ออกนะครับส่วนจีโรน่าเนี่ยไม่มีทางด้านจัสตินกับอาร์เตโร2คนดังนั้นเซบีย่าคงต้องจัดเต็มนะครับเพราะว่าฟอร์มหลังเนี่ยไม่ดี วันนี้เนี่ยมีอีเคนาโชเล่นตัวรุกพวกทางด้านลูเคบากิโอแล้วก็มีนั่นเอจูเก้กองกลางมีซัมบี้โลกอนกานะครับชีบิลโซนะครับกองหลังมีบาเด้กับกูเดลส่วนทางฝั่งจีโรน่านะครับใช้ชุดเดิมเลยจากนัดที่ชนะโอซาซูน่า ตัวรุกเนี่ยประกอบไปด้วยมียอฟสกี้นะครับมีอาเบลลุยส์นะครับกองกลางยันเกลแอเรล่านะครับมีพวกไบอันกริลแล้วก็ทางด้านวิกเตอร์ซีกันคอฟเพราะนั้นก็มองว่าเกรดผู้เล่นน่ะสูสีกันนะครับดังนั้นคู่นี้เนี่ยเงื่อนไขเป็นทางด้านเซบีย่าเหนือกว่า 0.25 ผมมองว่าในบ้านเนี่ย เซบีย่าอย่างแย่ๆน่าจะไม่แพ้นะถึงแม้ head to head จะดูเป็นรองฟอร์มดูเป็นรองแต่ว่าน่าจะไม่แพ้และจะเบียดชนะได้ 2-1 คู่นี้น่าจะยิงกันเยอะด้วยเพราะว่าเซบีย่าคงต้องการแต้มนะครับส่วนจิโรน่าก็ชอบเล่นเกมรุกอยู่แล้วคู่นี้สกอร์สูงผมว่าชัวร์สุดแล้วถ้าให้เลือกเชียร์เนี่ยเชียร์เซบีย่าน่าจะเบียดได้ 2-1 นะครับส่วนคู่ที่8นะครับไปดูเกมระหว่างมาดริดกับเรอัลเบติสครับคู่นี้เนี่ยเรียกได้ว่ามาดริดปีนี้กลายเป็นออกสตาร์ทไม่ดีนะเพราะปัจจุบันเนี่ยถ้าดูตามตารางคะแนนเนี่ยมาดริดเนี่ยเพิ่งอยู่ในอันดับที่4นะครับ3นัดเพิ่งมี5แต้มนะครับอาจจะยังไม่แพ้แต่ก็ชนะแค่เกมเดียวนะครับส่วนทางด้านเบติสเนี่ยปีนี้อยู่ที่14 2นัดมี2แต้มเสมอทั้ง2เกมนะครับเกมรุกยังไม่ดีแต่ว่าก็แพ้ยาก โดยถ้าดูฟอร์ม ช่วงหลังเนี่ย มาดริดเนี่ยมีเสมอกับมายอร์ก้า 1-1 ตรงนี้เนี่ยตัวก็เยอะกว่าแล้วขออภัยตัวเหลือน้อยกว่าแล้วโดนตีเสมอก็เลยเรียกได้ว่าน่าผิดหวังนะครับก่อนหน้านั้นมีถล่มบาเยิร์นได้ 3-0 ในบ้านเนี่ยยังพอเชียร์ได้ส่วนนอกนั้นเนี่ยมีเสมอกับลาสปามาส 1-1 นอกบ้านก็ยังไม่ดีนะครับส่วนเบติสเนี่ย2นัดเสมอรวดเสมอกับทางจิโรนา 1-1 แล้วก็มีเสมอกับอาราเบส 0-0 เกมลุกโคตรจืดนะครับฝืดมากๆเพราะนั้นฟอร์มโดยภาพรวมถึงแม้มาดริดจะยังไม่เปรี้ยงแต่ก็ยังดูดีกว่าซึ่งยิ่งถ้ามาดู head to head นะครับชัดเจนนะครับมาดริดเนี่ย ดีกว่าชัดเจนนะครับเจอกับเบติสมา5ครั้งแต่ไม่แพ้เลยชนะ1แล้วก็เสมอ4แต่ก็แปลกที่มาดริดเวลาเจอเบติสมักจะยิงไม่ค่อยได้นะครับ โดยถ้าว่ากันเรื่องของความพร้อมครับเกมนี้เนี่ยมาดริดไม่มีดาบิดอาราบาซึ่งก็เจ็บไปนานแล้วไม่มีจูดเบลลิงแฮมไม่มีกามาวินก้านะครับ2ตัวหลังเนี่ยถือว่ากระทบแน่นอนส่วนทางฝั่งเบติสไม่มีสดิกบากัมบูไม่มีทางด้านเมนดี้ไม่มีทางด้านมาร์คบราต้านะครับแล้วก็ต้องเช็คฟิตอิสโก้เพราะนั้นก็น่าจะเป็นผู้เล่นชุดหลักเดิมๆนะครับมาดริดประกอบด้วยเอ็มบัปเป้นะครับวินิซิอุสจูเนียร์และเกมนี้เนี่ยน่าจะเอาทางด้านโรดิโก้มาเป็นตัวจริงแทนบาฮิมดีอาร์ตนะที่นัดที่แล้วเล่นไม่ออกกองกลางมีชูอาเมนี่มีบาเบเด้แล้วก็มีลูก้าโมดิชนะครับส่วนทางฝั่งเบติสครับก็ประกอบไปด้วย เรียกได้ว่าผู้เล่นหลักๆนะครับหน้าเดิมๆกองหน้าเนี่ยเป็นเอ็กตอร์ลุยเบลนะครับตัวรุกเนี่ยมีฟอร์นาวนะครับมีฮวนมี่นาวิเฟคีเนี่ยไม่มีละพอย้ายไปเล่นในตะวันออกกลางนะครับแล้วก็มิดฟิลด์เนี่ยมีมาร์คโลก้ากับทางด้านวิลเลนคาวาโยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าบ้านเบติสเนี่ยผมไม่เชียร์เบติสเลยแต่วันนี้เล่นที่บ้านมาดริดเล่นที่เบอร์นาเบลมาดริดต้องชนะครับและต้องยิงให้ขาดด้วยเพื่อเอาใจแฟนบอลนะครับเพราะตอนนี้เริ่มมีคนบ่นเรื่องของฟอร์มของเอ็มบัปเป้ที่ไม่เปรี้ยงปร้างและเอ็มบัปเป้เนี่ยยังยิงไม่ได้ในลาลีกาด้วยนะครับดังนั้นวันนี้กับเงื่อนไข ทางด้าน มาดริดต้องชนะและต้องชนะขาดด้วยเพราะว่าเหนือกว่า 1.5 ผมมองว่ามาดริดทำได้ครับวันนี้น่าจะชนะได้ 2-0 คู่นี้ให้เชียร์มาดริดและสกอร์ต่ำนะครับส่วนคู่ที่9ครับปิดท้ายเนี่ยไปดูที่เกมลีกเอิงนะครับเกมระหว่างลิวเจอกับทางด้านเปเช่นะครับเตะเวลา 1:45 คู่นี้กาดอกจันไว้ได้เลยนะครับเน้นๆนะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าปีนี้เปเช่เตรียมทีมมาดีมากโดยเฉพาะเกมรุกเกมยากๆเนี่ยปราบได้หมดนะครับการมาเยือนลิวแน่นอนไม่ง่ายแต่ว่าเชื่อว่าเปเช่ฤดูกาลนี้ค่อนข้างแกร่งเล่นเป็นทีมขึ้นเยอะนะครับหลังจากไม่มีเอ็มบัปเป้นะฮะซึ่งถ้าดูตามตารางคะแนนตอนนี้เนี่ยเปเช่ถือว่าไร้เทียมทานมากๆนะครับ ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่1ของตารางนะครับมีทั้งหมด6แต้มจาก2นัด แล้วก็ผลต่างคือบวกถึง9ประตูนะครับส่วนลิวเนี่ยอยู่อันดับ2ก็จริง2นัดชนะรวดแต่ก็ยิงได้น้อยกว่ายิงไปได้4ลูกเท่านั้นนะครับ โดยถ้าดูเรื่องของฟอร์มหลังอ่ะ ทางด้านเปเชทีมเยือนเนี่ยชนะมาทางเลออาฟ 4-1 แล้วก็มีชนะทางด้านมงโกเล่ 6-0 เกมรุกเนี่ยดีมากๆส่วนทางฝั่งลิวเนี่ยชนะก็จริงแต่ว่าเบียดแรงแค่ 2-1 แล้วก็มีชนะแองเช่ 2-0 ก็เกมรุกอาจจะยังแผ่วคุณภาพนักเตะก็เป็นรองนะครับซึ่งคู่นี้ถ้าดู head to head เนี่ย ช่วงหลังถือว่าเปเชขี่มิดเลยนะครับชนะถึง4จาก5ครั้งหลังฤดูกาลที่แล้วเนี่ยมีชนะ 3-1 ในบ้านนะครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างชัดเจนว่าเปเชค่อนข้างดูดีนะครับซึ่งถ้ามาดูความพร้อมในเกมนี้ลิวไม่มีทางด้าน ตัวหลักอย่างมิเชลแบ็กเกอร์นะครับเจ็บนาบิลเบนทาเลฟก็เจ็บอังเคลโกเมสอดีตเด็กปั้นแมนยูก็เจ็บซามูเอลอุมติตี้เจ็บเพราะนั้นตัวหลักลิวเนี่ยเจ็บเยอะส่วนเปเช่ไม่มีเตลูก้าแอกนองเดสคนเดียวนะครับกอนโทรลามออาจต้องเช็คฟิตนะครับตอนนั้นสภาพทีมเนี่ยค่อนข้างดีกว่าสำหรับเปเช่ โดยถ้าผู้เล่นคาดว่าจะลงสนามนะครับ ประกอบไปด้วยของลิวเนี่ยกองหน้าเป็นโจนาธานเดวิดกองกลางมีอองเดรนะครับมีทางด้านฮาราลซันแล้วก็มีทางด้านชาลูอี้นะครับแนวรับมีทางด้าน โทมัสมูนิเย่นะครับส่วนทางฝั่งเปเช่นะครับก็หน้าเดิมๆเลยตัวลุกนะครับนำโดยมาโกเซนซิโอแบลลี่บาโคล่าอุสมันเดมเบเล่วอเลนเซอีเอเมลี่เจาเนเวสวิตินยาเพราะนั้นพวกนี้คือเป็นกองกลางฝีเท้าจัดแล้วก็ครองบอลดีกว่าคู่แข่งแน่นอนนะครับดังนั้นมองว่าเปเช่เนี่ยมีโอกาสชนะสูงมากๆถึงแม้ว่าจะเป็นเกมยากเงื่อนไขเปเช่เหนือกว่า 0.5 จัดปารีสไปเถอะครับนะครับเชื่อว่าน่าจะเบียดชนะได้ 2-1 หรือ 3-1 และน่าจะยิงกันเยอะด้วยคู่นี้เชียร์เปเช่และสกอร์สูงนะครับอันนี้คือแนวทาง9คู่ประจำวันนี้นะครับแล้วก็ย้ำอีกรอบใครอยากทีเด็ดพิเศษ VIP กว่านี้เนี่ยเข้ากลุ่มมาเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายของแจกเพียบแล้วก็มีเพื่อนร่วมลุ้นร่วมเชียร์คอเดียวกันไปด้วยกันนะครับกดคลิกลิงก์ข้างล่างตรงคอมเมนต์เข้ากลุ่มกันมาพูดคุยกันนะครับส่วน9คู่วันนี้ครับจัดให้ชุดโคตรใหญ่เลยเนี่ยเสียงกำลังจะหมดแล้วนะครับวันนั้นก็ช่วยพิมพ์คอมเมนต์ให้กำลังใจหน่อยแล้วก็ช่วยบอกต่อเพื่อนด้วยนะครับว่าช่องเราเนี่ยมันเด็ดขนาดไหนนะครับเชื่อว่าน่าจะพาไปถูกมากกว่าพาไปผิดแน่นอนนะฮะก็คู่แรกครับศึกแดงเดือดแมนยูลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลเหนือกว่า 0.5 ให้สวนเชียร์แมนยูครับเชื่อว่าจบ 1-1 และสกอร์ต่ำคู่2นะครับเชลซีเจอพาเลซ เชลซีเหนือกว่า1ช่วงตัวให้เชียร์เชลซีครับฟันธงเชลซีนะ 3-1 และสกอร์สูงคู่3นะครับนิวคาสเซิลสเปอร์ราคาเสมอสเปอร์ให้เชียร์นิวคาสเซิลครับฟันธงนิวคาสเซิลเบียดชนะ 3-2 และสกอร์สูงคู่4ครับบาเยิร์นเจอไฟบวกบาเยิร์นเหนือกว่า2เสาไฟฟ้าให้เชียร์ไฟบวกครับฟันธงบาเยิร์นชนะแค่ 2-1 และสกอร์สูงคู่ที่5ครับฟิออร์เจอมอนซ่าคู่นี้เนี่ยฟิออร์เหนือกว่า 0.75 ให้เชียร์มอนซ่าครับเชื่อว่าจบ 1-1 และสกอร์ต่ำคู่ที่6นะครับยูเวนตุสโรม่ายูเว่เหนือกว่า 0.75 เชียร์ยูเว่เลยครับเชื่อว่ายูเว่เบียด 1-0 หรือ 2-0 ขึ้นไปและเชียร์สกอร์ต่ำนะครับคู่ที่7ครับเซบีย่าจีโรนาคู่นี้เซบีย่าเหนือกว่า 0.25 บอลอันนะครับเซบีย่าให้เชียร์เจ้าบ้านครับเชื่อว่าเบียดชนะได้ 2-1 และสกอร์สูงคู่ที่8นะครับเรอัลมาดริดเจอเบติสคู่นี้มาดริดเหนือกว่า 1.5 มาดริดยิงขาดครับเชื่อว่าจบ 2-0 มาดริดชนะและสกอร์ต่ำนะครับส่วนคู่ที่9นะครับลิวเจอเปเช่เปเช่บุกไปเหนือกว่า 0.5 ให้เชียร์เปเช่ครับฟันธงเปเช่ชนะ 2-1 ขึ้นไปและสกอร์สูงนะครับนี่คือแนวทาง9คู่ประจำวันนี้นะครับแล้วก็ชอบช่องเราช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ